จะหมดครึ่งวันอีกแล้วจะหมดครึ่งวันแล้วครับเราเหลือเวลาแข่งขันอีกประมาณ3ชั่วโมง4ชั่วโมงพิธีปิดก็จะมา
ครับ ลอยลำเข้าเทียบทุ่นแล้วลงแวว
การปิด
ไหลมาแล้ว
แดงแดง
ใครล่ะลุงแวว
หัสดินแดงหัสดิน
อ่ะฮะ
น้ำเงินเทพองค์อิน
หัสดินกับเทพองค์อิน
ตำรวจเจือกระเรือพระหมอทำขวัญ
ถือว่าอยู่ในเขตพิโลกด้วยกันนะตัวเรือเนี่ย
เนินมะปางกับพานกระต่ายไง
ไม่ใช่เดินพระปางกับผมพิราม
ผมพิราม
อดีตนักร้องเดินสายประกวดเวทีห้าแยกโคกมะตูมราชรถ
ครับ
สู่กัปตันหรือว่าตังเกนายเรือใหญ่ จนมาเป็นปุณสมภารบวชได้7 พรรษาพรรษาที่8รับเป็นเจ้าคณะตำบล พระครูสุภาจารประสิทธิ์
อ๋อ
อดีตพระลูกวัดวัดดาวเรือง
ใส่ทองสมัยก่อนตอนเป็นฆราวาส
ครับ
คอ20 แข
ข้อมือ
นอีกข้างละ10
แล้วหมดเพราะใคร
อีแลมมาหลอกบอกให้รอหนีไปกับหมอบ้านหมี
อ๋อ อ๋อลพบุรีเอาไปแดกไปแล้ว
ถูกต้อง
รับประทานเรียบร้อยลพบุรี
หลวงพ่อเลยมาบวช
ตั้งแต่นั้นหลวงพ่อเลยสละสมณะ
สมัย
บวช
หลวงพ่อเราเคยอยู่ที่วัดดาวเรือง
ถูกต้อง
เป็นเขาบอกว่าเราโยมแววเป็นเพื่อนกันนะเราคนปีเดียวกัน
เพราะว่าหลวงพ่อเป็นคนปีโป้ ใช่ไหม ไม่ใช่อะ
ปีอะไร
ปีเสือปีเสือ
อ๋อ
อ๋อปีเสือนี่ปีเถาะดิ
อ๋อ
ออกมาแล้ว
เอาละไว้จะเป็นปีทองหรือเป็นปีโป้แต่ปีนี้งานกูโคตรเยอะรวยแล้วเว้ยเอาละไว้ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเทพหัสดินล่องน้ำแดงผายกันเลยเทพองอินต่างคนต่างผายต่างคนต่างบทต่างคนต่างเปลี่ยนสมัยหน้าใครเจอกูกูทุบกูทุบกูจะบอกให้ทุบให้ตาย
เอาละครับในขณะนี้เทพหัสดินรู้ตัวว่าเป็นรองก็ผายประคองมองตามไปเรื่อในเมื่อเรือนี้เทพองค์อินแหวกจากเขาแล้วออกมาสู้ดูตามสายตาในขณะนี้เรือนี้หอมพระครูสุปาจารย์และวสิทธิ์ที่เกิดปีโป้ หนีแล้วหนีแล้ว
หนีได้หนีไปหนีได้หนีไปเรือตำรวจก็บอกว่าไรกวดผู้ร้ายใหม่มันเป็นอะไรเนี่ยสะดุดไปเรื่อยเลยว่าพอต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างจับต่างคนต่างไปดูที่ว่าเทพหัสดินจะพายตามอยู่เทพองวินเทพองวินพายหนีแล้วเว้ยองอินยังหนีอยู่หัสดินกอดได้แต่ได้หรือไม่ได
เอาแล้วโว้ยหัสดินนั้นแปลว่าพญาช้างหัสดินแปลว่าชาช้างแต่ว่าเทพองค์อินนั้นผู้เจ้าอาวาสนั้นเกิดปีเสือเอาแล้วไว้เสือไม่กลัวช้างเสือไม่กลัวช้างเสืออย่างพระเจ้าเสืออย่างเจ้าคณะตำบลบ้านบุงเสืออย่างเจ้าคณะตำบลบ้านบุงนั่นก็คือหลวงพ่อสวัยหลวงพ่อสวัยเกิดปีเสือเสือไม่กลัวช้างเสือไล่มาช้างหนีไม่พ้นเสือไล่เสือไล่เสือแซงเสือแซงเทพองค์อินแซงหนีเข้า
้
เอ๊ะ
เส้นชัย
ใช่
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินครับเทพองอินเป็นเรือชนะเทพองอินเป็นเรือชนะครับ
เมื่อกี้ผู้กองบุญเลิศก็ขำมุกปีโป้ไหมนั้นสะดุดอีกไปกันใหญ่เลยไหมลูกพี่ผม
พี่น้อง
ขอไมค์ตัวเมื่อวาน